ของเราจริง
ก็ไปกินไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมคุณแม่บอกแล้วว่าของเราจริงๆใช่ป่ะ
แล้วมันจะเต็มโต๊ะไหมเนี่ย
เต็มสิหอมอย่าเพิ่งเหยียบมา
ตัวเองโรคจิตตัวเองโรคจิตเฉย ตัวเองโรคจิตเฉยเลย
เอากินหน้าไหนก่อนครับ
หน้าชีส
เดี๋ยวหยิบให้ครับใจเย็นฮะ
หน้าชีส
เอาหน้านี้ก่อนใช่ไหมเหยียบไปนั่งดีๆครับเอาให้
หน้าชีส ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
เออพอเดี๋ยวตกโต๊ะแล้วก็เหยียบมาแล้วก็เอาหน้าไหนก่อน
หน้าชีส
ค่อยๆนะร้อนเอาซอสมะเขือเทศกันไหมอ่ะ
เอา
อ่ะ
ไม่ร้อนเลย
เอาซอสมะเขือเทศป่ะหรือไม่เอา ไม่เอาเลยเหรอ
เอา
น้องก้าวเอาไหมครับ
เพราะนี่มีซอสอยู่แล้ว
อ๋อน้องก้าวเอาไหม
ไม่เอาเพราะมันมีตอนหนึ่ง
ทำตามพี่กรณ์น่ะสิเราอ่ะใช่ไหม เอาคุณแม่ลืมเอาผ้าเปียกลงมาจากรถอีกทิชชู่เปียกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปด้านได้อ่ะ
เฮ้ย
ไปล้างไปล้าง
ทิชชู่ทิชชู่
ไม่ถึงทิชชู่เปียก เห็นไหม
มี
แล้วบอกไม่ร้อน <laughs> โม้นี่หว่าเมื่อกี้ไปจับตัวที่มันโดนไม่ร้อนใช่ไหมมันก็เลย อุ๊ย
อันนี้คือ double cheese เลย
ใช่เดี๋ยวเป็นชีส
อร่อยไหม
เราเพิ่งกินไปเมื่อวันก่อนเองใช่ไหมใช่ป่ะวันที่พี่ภูมาใช่ป่ะ กินอีกแล้วเหรอ
ไม่ก็ขอหั่นครึ่งได้ไหม
เดี๋ยว
ไม่ต้องครับใช้หยิบใส่ปากเลยครับ น้องก้าวครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่หั่น
แล้วคนมาหยิบใส่ปากเลย
ใช่ถูกต้อง
อย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่แค่หั่นให้มันเป็นแบบนี้เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ
อุ้ย จิบชีส
เดี๋ยวพี่กรณ์กินหมดก่อนไม่รู้นะมัวแต่ช้านะเรามัวแต่ลีลา ค่อยๆค่อยๆเคี้ยวให้ละเอียด
อย่ารีบขนาดนั้น
ใช่เคี้ยวให้ละเอียดก่อนครับ
โอ้
<laughs> ไหนบอกไม่ร้อน ฮะ ทำดีๆ
ร้อนอยู่นะ
น้องก้าวทำดีๆครับ นะ ค่อยๆเอาทิชชู่ไหม
เอา
วางไว้ใกล้ๆอันหนึ่งนะ ค่อยๆกินค่อยๆกัดถ้ามันร้อนนะค่อยๆอย่างพี่กรณ์ยังหยิบได้เลยเห็นป่ะ ค่อยๆกัดไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
ร้อนมาก โอ้
โดนหน้ามันสิควันออกเลยใช่ไหมเดี๋ยวควันขึ้นเลย
โห
นี่เต็ม
ใช่ไหม ควันขึ้นเลย ใช่ป่ะ กินกันเลยสองคนเนี่ย สองถาดให้เลยโอเคปะ
แม่ก็อยากหั่นให้มันเป็นน้อยๆอ่ะ
กินให้หมดเลยนะ
ฮะ
อยากหั่นให้มันเป็นเท่านี้
กัดเลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยว
จะได้กินหมดเร็วๆอ่ะ
ไม่กัดก็กัดคำเล็กๆได้ไม่เป็นไร
ไม่หั่นเท่านี้ใช่ไหมจะได้กินหมดเร็วๆ
ได้คุณแม่หั่น